ไปดูสถานการณ์ที่อิสราเอลกันก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยประชาชนเริ่มไปซื้อหาปืนกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ นี่เป็นภาพที่กองทัพอิสราเอลได้เผยแพร่คลิปวิดีโอการยิงปะทะกันระหว่างทหารอิสราเอลกับสมาชิกกลุ่มฮามาสในพื้นที่ไม่ไกลจากพรมแดนกาซาเมื่อ 7 ตุลาคมนะคะ ก่อนที่ทหารจะสามารถยึดคืนพื้นที่และจัดการกับฮามาสได้ นี่เป็นเหตุบุกโจมตีครั้งเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า 1,400 คน ถูกจับเป็นตัวประกันมากกว่า 200 คน โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้ส่งข้อความไปถึงอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่าน เตือนกรณีโจมตีกองทัพสหรัฐในตะวันออกกลาง ระบุว่าสหรัฐจะตอบโต้หากกองทัพตกเป็นเป้า กระทรวงกลาโหมของสหรัฐระบุว่าปัจจุบันได้
Part of our efforts
สั่งระดมกำลังพลเพิ่มอีก
to deter a broader conflict and further bolster U.S.
900 นาย ประจำการในตะวันออกกลาง
force protection capabilities.
เพื่อยกระดับการปกป้อง
I can confirm that since our initial force posture announcement,
ทหารอเมริกัน ในภูมิภาค หลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมามีทหารถูกโจมตีไปอย่างน้อย 12 ครั้งในอิรักและ 4 ครั้งในซีเรีย ล่าสุดมีรายงานนะคะว่าสหรัฐเปิดการโจมตีทางอากาศเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับอิหร่านในซีเรีย 2 จุด เพื่อตอบโต้การโจมตีกำลัง
Today in New York
พลสหรัฐก่อนหน้า
and the United Nations,
ด้าน รัฐมนตรีต่างประเทศของ
I say frankly to the American statesmen
อิหร่านออกมาเตือนบนเวทีประชุมสมัชชาสหประชาชาติ ว่า
who are now managing the genocide in Palestine that
ถ้าอิสราเอลไม่ยุติการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกา ซา สหรัฐก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงเหตุรุนแรงได้ค่ะ ขณะที่สื่อของอิหร่านรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่าสหรัฐได้ส่งข้อความไปถึงอิหร่านและพันธมิตร เช่นเฮสบอลลาในเลบานอน เพื่อที่จะยืนยันว่าสหรัฐไม่ได้ต้องการให้สงครามขยายวง เรียกร้องให้อิหร่านและพันธมิตรหลีกเลี่ยงการโจมตีที่จะทำให้สถานการณ์เลวร้าย
Not
ด้าน สหภาพยุโรปออกมา
on the since you were in the meeting with
แสดงความ กังวลถึงสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซาเรียกร้องให้อิสราเอลและฮามาสระงับการโจมตี
two leaders. Since day one, we are extremely active at the diplomatic
เดินหน้าเปิดเส้นทางลำเลียงความช่วยเหลือเข้าไปอย่างเร่งด่วน
level.
ยอดผู้เสียชีวิตในกาซาในขณะนี้มีมากกว่า 7,000 คนแล้วนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทีมเจรจาของกาตาร์ก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าการเจรจากับฮามาสเพื่อปล่อยตัวประกันเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่ก็ยังมี ความคืบหน้า
It's a very, very difficult negotiation
แสดงความหวังว่า พลเรือนที่ถูกจับไปจะได้รับการปล่อยตัวใน
we've been dealing with. I
อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้
always say that one of the most difficult mediation is difficult between two parties that have zero confidence in each other.
แต่ก็ยังคง เตือนเรื่องการยกระดับ ความรุนแรง ของสถานการณ์ ที่จะมาทำลายความพยายามเจรจาค่ะ ขณะที่การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาสยังส่งผลให้ชาวอิสราเอลออกมาซื้อปืนและฝึกอาวุธกันเพิ่มมากขึ้นเป็นประวัติการณ์ รวมถึงประชาชนบางคนที่เคยสนับสนุนการคุมเข้มการถือครองอาวุธปืน สื่อท้องถิ่นระบุว่านับตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม มีผู้ยื่นลงทะเบียนอาวุธปืนมากถึง 150,000 คน เทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วที่มีเพียงแค่ 42 คนเท่านั้นค่ะ